ไปคุณผู้ชมไปชวนไปเที่ยวกันดีกว่าที่อุดรธานีนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เขาจัดเต็มเลยค่ะกับงานวิจิตร at อุดรธานีเสน่ห์แสงศิลป์ถิ่นอีสานนะคะ งานจัดขึ้น 22 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มค่ะ ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติมหาราชินี วังมัจฉาหนองบัวจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ในงานเขาบอกว่าจะเนรมิตสวนสาธารณะให้กลายเป็นโลกแสงสีสุดตระการตานะคะ ครอบคลุม 11 จุดไฮไลท์ค่ะ ในงานมีกิจกรรมอย่างแรกเลยก็คือค่ำคืนแห่งการบูชานะคะ จะมีการโชว์ไฟ light mapping แล้วก็บทเพลงพิเศษนั่นเองนะคะ คืองานนี้เตรียมโทรศัพท์ให้ดีเลยนะ
อืม
แชะแชะแชะกันเลย
ครับ
มีพญานาคล่องทะเลบัวแดงค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมการแสดงที่ชื่อว่าลมหายใจใหม่ของชนเผ่า
โอ้โฮ เฮ้ย สวยอะ นี่ขนาดสนามเด็กเล่นยังมีแบบ lighting เลยนะ <laughs> เออ
ใช่เขาให้ความสำคัญกับแสงสีเสียงมากๆนะคะ แล้วก็มีการแสดงวัฒนธรรมแบบ ผสมผสานเทคนิคของ Water Screen ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยคือต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ไปให้เต็มที่แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะเพราะเขาจะมีสะพานแห่งกาลเวลาอย่างที่เห็นนี้
โอ้โฮสวย นี่ไง
แล้วก็สวงสวรรค์บันดาลพรค่ะ
นี่ไง เลิศ
คือคนที่แบบอยากจะไปเที่ยวกลางวันอากาศก็ร้อน แนะนำนี่ช่วงเวลาแบบตกเย็นเลยนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็ในงานยังมีโซน
ดีมาก
must taste นะคะกับร้านอาหารดังๆนะคะ แล้วก็อาหารพื้นถิ่นกว่า 35 ร้านให้เราได้อิ่มท้องกันไป อิ่มตาอิ่มใจ
ครับ
แล้วก็จะมี การแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนะคะ เขาจะแบ่งเป็น 2 ช่วงดังนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
22 ถึง 23 สิงหานี้ช่วงหนึ่ง
อ๋อ
29 ถึง 30 นี้คือช่วงหนึ่งนะคะ ในเวลาตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนะคะ 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่พูดมา แสงสีเสียงทั้งหมดนะคะไปชมได้เลยค่ะ
อืม
เป็นอีสานยามค่ำคืน เตรียมโทรศัพท์ให้พร้อม
โอ้โฮดีมากเลยอะ
สอบถามข้อมูลคุณผู้ชมค่ะ TAT Contact Center 1672 ค่ะ
อ๋องานเขาจัดศุกร์เสาร์นี่ไงก็เมื่อคืนแล้วก็วันนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังมีศุกร์เสาร์หน้า
คือ ใช่ค่ะ ศุกร์เสาร์นี่คือเป็นเรื่องของดนตรีที่ฟรี
อ๋อ
แต่ว่างานนี้ก็คือตั้งแต่ 22 จนถึง 31 นี่คือเป็นแสงสีเสียงตลอดเลย
อ๋อจัดยาวๆเพียงแต่ว่าถ้ามีอิเวนต์ที่แบบเป็นดนตร
ใช่ ดนตรี 1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้
ี อ๋อโอเคๆศุกร์เสาร์ก็ไปฟังดนตรีได้นะครับ
ใช่ค่ะ